ดูดวงคนเกิดปีละกา ดวงดุพุ่งแรงไม่เคยกลัวใคร ด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด โชคชะตา ได้ค้นพบได้เจอได้ปรับปรุงได้แก้ไข ได้มีอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ยืนหยัดกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จปัญหาต่างๆท่านเบื่อหน่าย ไม่ได้กลัวเลย แต่เบื่อ เบื่อกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น ความเร่าร้อนความร้อนแรงการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด โชคชะตา นะครับปู่ฤาษีได้ส่องแสงดวงชะตาให้แก่ท่านแล้ว ได้เจอในสิ่งที่ใช่ได้เจอในสิ่งที่เห็น นะปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาปัญหาต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม แต่ปีละกาดวงดุพุ่งแรง ไม่สนใจใครปัญหาต่างๆทำตามกฎแบบแผน ตามหลักความเป็นจริง ท่านได้ยื่นมั่น ยึดมั่นเอาจริงเอาจัง ได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่น ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์ ท่านได้ได้ลื่นเริงสังสรรค์ได้แช่มชื่นราบรื่นได้เป็นไปได้ด้วยดีได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้ปกปิดซ่อนเร้นได้แก้ไขได้ปรับปรุงในดวงชะตา ได้มองการไกลถึงอนาคตได้หลบหลีกแก้ไข ครับผมตกตำแหน่งเศรษฐีนั่งบัลลังก์ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนามุ่งตรงไปข้างหน้าแต่อย่าปะทะ ปะทะมันเสียเวลา เรื่องบางเรื่องทำให้ท่านกระหมุดกระหงิดครับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้ากลัวใครที่ไหนโชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลง วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ครับไปทางซ้ายหรือไปทางขวานี่ ครับหลบหลีกซ่อนเร้นนี่คือโชคชะตาของท่าน เลือกให้ถูกครับ จะเอายังไงดี จะปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดีใช่หรือไม่ การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จัดแจงตามแบบแผนประเพณี ชะตาชีวิตรับทรัพย์ สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับ หนึ่งเหรียญใหญ่ไปหนึ่งใหญ่หนึ่งเหรียญใหญ่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านเตรียมตัวโอกาสทอง โชคใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้าน อย่าบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะ นะครับ เมื่อวาน Security นะครับยามถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเมื่อวานเจ๊ถูพื้นอยู่ถูกรางวัลที่หนึ่ง เมื่อวานพยาบาลถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อวานนะครับใครก็ได้มีโอกาสทั้งนั้น อย่าดูถูกแล้วท่านล่ะไม่มีทางเหรอดูถูกตัวเองไม่ดีมาก นะปีละกาเป็นผู้มีบุญโอกาสทองจะไม่มีหรือเรื่องไง โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับทุกท่านกล้าได้กล้าเสียก็เข้ามาสิครับ การปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเตรียมตัวเป็นเศรษฐี การชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์กลเล่ห์เพทุบายครับเรื่องดวงชะตาก็สำคัญ ครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง ปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถ้วยทองถ้วยเบอเริ่ม เตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค จะสุขสมสมหวังดังใจหมาย นับเดอะซันมันเกิดขึ้นกับตัวท่านอัศวิน นะครับขี่ม้าถือธงปักลงซื้อที่ดิน นะครับซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ซื้อที่ดิน นะครับ พบปะพูดคุยได้ภรรยาสวยๆนะครับสามีหล่อๆรวยๆ ครบถ้วนบริบูรณ์ ลื่นเริงสังสรรค์เล่นระบำกองเพลงกัน เศรษฐีแห่งเหรียญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเขาเรียกว่ามีเงินมีกินมีใช้ไม่ขาด ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์ รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนา มุ่งตรงไปข้างหน้าไม่ต้องเหลียวหลังเสียเวลา อย่าเหลียวหลังให้กับใครบางคน ชะตาชีวิตของท่านมีพละพลังมีอำนาจมีบารมีมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด อัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภนะครับตกตำแหน่งชะตาชีวิตบริวารเป็นยังไง บริวารไล่ลำเต้นระบำกองเต้นเพลงกัน ครับมีความสุขร้องเพลงร้องคาราโอเกะ ได้พบปะพูดคุย นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายนั่งกินนะครับสุกี้ก็ได้นะหมูย่างเกาหลีก็ได้นะ ได้พูดคุยกันมีความสุข ได้มาตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆได้ถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ครับโอกาสแบบนี้หาไม่ใช่ง่าย การตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่างบางทีเราก็ต้องเจอผู้คนมากๆก่อน อยู่ดีๆจะคิดเองเออเองไม่มีผู้คนคอยเป็นประสบการณ์ให้เนี่ย มันไม่เหมาะมันมิอันควรเพราะมันจะพลาดพลั้งได้ ทุ่งข้าวเหลืองอารามนะครับผ่านคู่แช่มชื่นหัวใจพองโตเตรียมตัวรวยเป็นเศรษฐี ครับชาลอตเกิดขึ้นกล้าได้กล้าเสียมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ มันเกิดความเล่าร้อน มันเกิดความอยากจะรวยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ปังเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ ชะตาชีวิตรับทรัพย์ รวยโชค นะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายมีโอกาสทองเข้ามามีจังหวะดีๆมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา นะครับ มนต์คาถาสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเรื่องความรักมี นะครับแต่ว่าไม่ต้องจำเป็นต้องใช้หรอก เพราะอะไร ปีละกาไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งมันมีเสน่ห์อยู่ในตัวอยู่แล้ว ถ้าลองสังเกตดูปีละกาเนี่ยสวยเซ็กซี่เย้ายวน หล่อมากเลยคนปีละกาเนี่ย มันเป็นของคนเกิดปีนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรวยพุ่งแรงยิ่งหล่อเข้าไปอีก ครับแต่แก้ให้ได้ก็คือเรื่องเงิน ครับท่านแก้อย่างเดียวให้ได้เลยเรื่องเงินนะครับปีละกานี่เขาเรียกครบถ้วนบริบูรณ์ แก้อย่างเดียวแก้อะไรแก้เงิน เงินมาประสบความสำเร็จสุขสมสมหวังนะครับผมจีบใครก็จีบติด ครับผมได้แต่งงานได้แซมชื่นแล้วทีเนี้ย ครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับใครยังไม่เข้ากลุ่มสมาชิก นะครับราศีกดปุ่มเข้าสมัครสมาชิกนะครับสวัสดีครับ